เห็นแล้วตกใจพี่อาร์มเครื่องปั่นไฟพี่มีทั้งปั๊มสายและ
ครับผม
common rail
ครับ
และนี่เป็น common rail 1.9 ด้วย
ครับผม
ความแตกต่างเรื่องของเทอร์โบหม้อน้ำทุกสิ่งอย่างที่ผมเห็นทำไมต้องขนาดนั้นกันเลยเหรอพี่มันเหตุผลคืออะไร
ผมต้องการตัดปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคต อย่างเทอร์โบแปรผันเดิมๆ 1.9 มันเป็นขี้แปรผัน
ครับ อ่าฮะ
แกนค่อนข้างเล็กใบค่อนข้างเล็ก ซึ่งวันข้างหน้าจะเสียเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
อืม
เราก็เลยตัดต้นตอของปัญหาในวันข้างหน้าไม่ลูกค้าซื้อจากเราไปเนี่ยไม่ต้องมามีปัญหาเรื่องเทอร์โบเรื่องอะไรสองก็ได้กำลังเพิ่มขึ้นมา
อื
ครับแล้วส่วนของหม้อน้ำเนี่ยถามว่าทำไมจะต้องเป็นมิเนียม
ม
เครื่องปั่นไฟไม่ได้วิ่งแล้วรับลมได้เหมือนรถยนต์ การระบายความร้อนก็ถือว่าสำคัญที่สุด
อ่าฮะ
อย่างเป็น 1.9 เราก็เลยเป็น option ตัวเต็มว่าเอ้ยเอาเป็นหม้อน้ำมิเนียมบังลมมิเนียมให้ลูกค้าไปเลยรวมถึงถังพักน้ำ
อืมปีเนียมหมดเลย
อ่า ใช่ครับ
โอ้โหเพื่อนนะเห็นแล้วผมยังชอบเลยนะสำหรับ 1.9 ตัวนี้ราคาค่าตัวเป็นไงพี่อาร์ม
ครับผม เริ่มต้น165,000ครับ
มีประกันยังไง
6 เดือนทุกกรณีครับพี่
แล้วใช้ในการผลิตกี่วันถ้าเกิดเพื่อนต้องการสั่ง
เป็นจังหวะมาก็มีเลยบางถ้าอย่างจะเป็นต้องขึ้นใหม่ก็ไม่เกิน2 อาทิตย์ครับพี่
อ่าฮะ
ครับ
รีบๆกันหน่อยนะใช่ไหม
ครับผม
1.9 ราคาทำไมตอนนี้
แพงหายาก
<laughs> มาอยู่ที่นี่100 กว่าตัวจริงเปล่า
อืม ไม่ถึงไม่ถึง
<laughs> หยอก หยอกหยอก
มี โปรโมชั่นพี่ ผมสร้างโครงแดงมา2 ตัวสำหรับวันนี้โดยเฉพาะนะครับลดราคา 5,000 บาท
ลดราคา 5,000 บาท
แค่บอกว่ามาจากดูจากแค่วุ้นวงการเนี่ยผมลดไปเลย
เออ
5,000 บาทเฉพาะโครงสีแดงผมสร้างวันนี้2
อ่าฮะ
ตัวครับรีบๆครับผม
รีบๆจริงๆเลยพี่ดีนะ
ครับผม <laughs>